ครับขอต้อนรับเข้าช่องสอคุณซี Channel ครับผม วันนี้เดี๋ยว เสียเบิ้ง เอฟ ซี ครับที่ท่านใดที่กำลังหารถรอ ไปใช้งานครับ นี่ครับ NPR ร้อยสิบห้าครับ เขาว่าไหมครับผม ท่านใดมีขอครับ สภาพเดิมๆครับนี่ เขาว่าไหมครับผม นี่ครับ NPR ร้อยสิบห้าแก้มเหลืองครับ เขามาไหมครับสดๆร้อนๆเลยครับ นี่ครับ สภาพข้างหน้า ประมาณนี้ครับผม ให้เบิ้งรอบข้างนะครับผม สภาพเดิมเลยครับ นี่ครับ เดือนล่างนิดหน่อยครับ นี่ครับ ชัดซี่ครับ เบิ้งไปพร้อมกันเลยครับผม ให้เบิ้ง ทั้งสองขางแล้วครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ท่านใดกำลังหารถ ไว้ใส่ ครับ มีแต่กระบะมือครับท่านใดมีของครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ฝาท้ายเท้าเปลี่ยนให้อยู่ครับนี่ นี่ครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้ครับผม ท่านใดกำลังหารถใส่งานครับผม ดูการมั่นครับ อ่อยคือประท่านแล้วครับพวก เพราะว่าคือสิดังหมองก็คือสิเบิดแล้วนะครับ ใบทะเลนมั่นคือ พอดีครับเช็คแลนมั่นพอดีครับฤดูกาลแลนมั่นครับ นี่ครับ ม่านนี้ครับ มันก็คำแล้วนะครับ ถังน้ำมันก็เดิมๆครับผม กล่องบ่พวกครับไหมมันก็มืดๆไงประมาณ รับรองครับผมชัดซี่นี่ ห้ามครับ นี่ครับ ครับ สภาพเดิมเลยครับนี่รถ รถผู้เฒ่าครับ นี่ครับกระบะกัน พร้อมใช้งานนะครับแค่เอาคอกใส่ ข้างขึ้นตีเด็กฉากขึ้นใส่ สวยเลยครับผม พร้อมแลนงานเลยครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับผม ถือว่า เนียบครับคันนี้ นี่ พื้นแบบ โอ้ดีครับผม ท่านใดกำลังหารถไปใส่งาน ติดต่อกับสอบถามมาได้ครับเบอร์ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม หนึ่ง สอง สาม เก้าคือเก่าแล้วครับผม ช่องสอสกุลศรี Channel คือเก่าครับเนี่ยครับสภาพ สีกับ เดิมนะครับนี่ครับภายในเบื้องภายในเลยครับผม นี่ครับ ซื้อว่าสุดจัดเลยครับคันนี้ นี่ครับ ท่านใดกำลังหาอยู่สนใจ ติดต่อสอบถามมาได้ครับ นี่ รับรองว่าสไตล์เดียวกับหน้าดำเลยครับนี่ หน้าดำภายในครับคือกันเลยครับนี่ เดิมโรงงานเลยครับนี่ นี่ครับ ครับ หัวเก๋งครับ สียัง เบอร์สีเลยครับนี่นี่ครับ ท่านใดกำลังหาอยู่กับสอบถามเขาว่าอะไรครับผม ลบไปใส่งานครับ ครับ ขายครับผม นี่ครับเบื้องแต่หูช่องแอร์ครับนี่ สีเนี่ย สุดจัดครับผมพื้นครับ ผู้ใดได้ไปไปใส่นี่รู้ถือว่า ดีครับเยี่ยมเลยครับท่านนี่บ่ได้ บ่ได้ย่องนะครับนี่ครับ ป้ายยังเดิมๆเลยครับนี่ จากโรงงานเลยครับ นี่ครับผม นี่เสียงปิดประตู แก้มเหลืองครับผม ถือว่า เดิมมาจากโรงงานเลยครับ นี่ครับ เปิดอยู่ สามสิบสองครับผม ต่อรองครับผม นี่ครับ ภายในฟังคนขับครับ เห็นไหมครับ อืม นี่ครับผม ท่านใดกำลังหาอยู่กับสอบถามเขาว่าอะไรครับผมช่องสอคุณซี Channel คือเราครับผม เบอร์ที่ให้ไปเมื่อกี้แล้วครับผมติดต่อมาได้ครับ โทรมาปรึกษากันได้ครับ เปิดอยู่สามสิบสองต่อรอบ นี่ครับ ฟังแต่เสียงเปิดประตูครับผม นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผมท่านท่านใดกำลังหารถไปใช้งานกัน ติดต่อเข้ามาได้ครับผมฝากติดตามช่องสกุลศรี Channel ครับผม แล้วคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ